สังเสวนาเกิดแมนบอนบุตระหู ถูกเฮ็ดเฮือนอยู่นาตั้งต๊อุกจากคู่ของผันตาดีไว้รถไวการเจนซ้นำถูกดีไวสิงซานวันต๊คันไหลแลพักดูนันซ้ำเฮิไวปันนาตั้งต๊เกี่ยวกับเรื่องการป้ายหมากมีถูกดีเฮ็ดนาตั้งซานสังเสวาอยู่อำ่ำดีกินอ่ำหวานถูกดีกว่ายอดยากว่าคืนห้องยาอ่ำนั้นก็ก่อป้างสลารเจนันเฮ้กว่านาวันออกเฮ็ดเฮ้เจียวห,หายเจียวเขียนเจียวป่วนนอดไหลย่อกะตั้งเป็นนันอยู่ยาวแสงอันถูกดีตื้อสองซ้่แสงมะหูยานั่นยาวก็พักนา ถูกดีเลิกย,ยก้อยก้นเมี้ยวอันแหล่ผิวล้ำซ้ำตัวสูงได้เป็นกอผักนาเฮิอนดีในขา่าว อันแลถูกดีดูว่าดูว่าซ้ำใหหลูพาเสือออนตั้งอันดีกรรมนั่นซ้ำตุงเหกตุงต้องตุงตำขอนจะไหนให้กรรมใบตาเมื่ออายุอาสาไรหกขบมีกิ้งสังไรเงินไหลคำสั่งอายุตกถึงน่าสิบหกปีตักไรทบตั้งไม่น้ำอ่ำนั้นตักไรทบออคโคความอุปสาโค้ดงสังหายเะไนนยาวพออายุเขาหอถึงน,น32สามสิบสองกว่านาให,ห้ดูดีดูทำเจ่นไหนพออายุไรฮาสิพา จังเป็นข้อ,อใหญ่ไครหนาวแลเธอสืบปัญจดา,ดาเสดาเพอะอายุเขาพอถึงนั้นหกสิบเก่าซ้ำป้ายอยู่ดีจังยบย้อมจางเป็นตั้งเปลี่ยนเกี่ยวเลยล้มแลเธอกำปันตั้งกินดาตอนตาก้นลุกวันปุรดูกกอเดมีอันดีเฮ็ดอันดีพังกวบกูอันดีเลิกตีนาเฮิร์นเพราะว่าเผอไปมีครบมีกูในกอเธเลิกหาด,ด้วยคนอันแหล่ผิวล้ำเยวะก็เป็นคนตัวสูงในคณะเะหมือนสงค่า